จะมีคนอุ้มชู คู่ครองคนรักก็อาจจะสนับสนุน support เราก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันบอกไม่ถูกว่าตัวเองจะมีความสุขหรือตัวเองจะไม่มีความสุขอ่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เหมือนว้าวุ่นนะเหมือนมันสับสนนะเหมือนมันไม่รู้ให้ระวังเรื่องของคนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ระวังเรื่องของการเจ็บข้อเท้ามันคนละเรื่องเลยเนาะไม่คิดจะมีลูกก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นแม่คนหรือไม่ก็มีสัตว์เลี้ยงเอามาเลี้ยงอะไรแบบ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันในเดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปี 2566 หลังจากที่เราเว้นว่างพฤศจิกาไว้ เพราะว่า อัดไม่ทันนะ ติดงานบวงสรวงไหว้ครูที่บ้านอะมาดูกันซิว่าเว้นไปเดือนนึงคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ได้สำรับที่ 6 วันอาทิตย์จะปังหรือจะไม่ปังหรือจะยังไงอ่ะเหมือนเดิมเนาะการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะคะไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณ เราฟังแต่อันดีๆก็ได้นะอันไหนไม่ดีแล้วก็กดข้ามกดเน็กกดอะไรไปนะ ได้เหรอ เราฟังให้ถึงท้ายคลิปนะจะมีวิธีแก้ให้ ก็ไม่เชิงวิธีแก้นะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยว่าให้มันจะดีขึ้นยังไงนะ
A few moments later.
นี่เปิดด้วยไพ่ Judgment มา2วันแล้วนี่อ่านไม่ถูกเลย คนเกิดวันอาทิตย์ นี่ถ้าได้ Judgment อีกวันนึงนี่จะพักกองแล้วเนี่ยพักกอง <laughs> เลิกถ่ายก่อน เปิดด้วยไพ่ เด็กถือไม้เท้าเรื่องการงานคนเกิดวันอาทิตย์แต่เอาจริงนะเนี่ยดูมา3วันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์นี้วันที่3มีไพ่ The Moon ทุกกอง The Moon คืออะไร The Moon คือความคิดมากความกังวลใจการแบบคิดหมกมุ่นว้าวุ่นวนเวียนอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยทำไมอ่ะพอจะสิ้นปีแล้วแบบอยู่ในภาวะของความกังวลกันเหรออยู่ในภาวะของความแบบซึมเศร้าเหรอยังไง อ่ะวันอาทิตย์เนี่ยเปิดมาด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้านั่นเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเกิดความสับสนลังเลใจว่าเฮ้ยงานที่เราทำอยู่หรือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ตามแต่คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะเกิดความสงสัยว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ จะข้ามปีแล้วงานที่ทำอยู่เนี่ยมานั่งคิดแล้วว่าที่ผ่านมานี่มันดีหรือมันไม่ดีหรือมันควรจะเปลี่ยนหรือมันควรจะเนี่ยไม่ใช่แค่วันอาทิตย์นะบอกแล้วว่าอ่านวันศุกร์วันเสาร์มาแล้วอะมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงกันทุกวันเลยหมายความว่าบางคนคิดจะเปลี่ยนงานบางคนคิดจะเปลี่ยนบ้านบางคนคิดจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนนั่นแหละบางคนแบบว่าอดทนทำงานมาพี่จะรอโบนัสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสิ้นปีอาจารย์ก็เห็นว่ามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันในคนเกิดวันอาทิตย์บอกแล้วว่าเหมือนเรารอคอยอะไรบางอย่างแล้วเราก็ คิดจะเปลี่ยนแปลงมันซึ่งก็ดีเขาบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอาจจะมีคนเสนองานให้ในส่วนของงานประจำเนาะหรือว่าใครที่ทำงานที่เป็นเจ้าของกิจการมันอาจจะมีคนที่แบบว่าเอาช่องทางมาให้มาชวนเราลงทุนหรือทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะดีขึ้น ดีใจด้วยวันอาทิตย์เขาบอกว่าจะมีคนอุ้มชูคู่ครองคนรักก็อาจจะสนับสนุน support เราก็เป็นไปได้เหมือนกันใครที่ บอกว่าคบกันมานานก็มีโอกาสได้แต่งงานเนี่ยมีคนวันอาทิตย์เนี่ยมีโอกาสมีข่าวดีเรื่องงานมงคลสมรสมีโอกาสที่จะมีแฟนมีคู่รักมีคนรักคนที่โสดมานานในวันอาทิตย์เขาว่าจะเจอคนที่เข้ามาเขาเรียกว่าทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยอาจจะพัฒนาถึงการเป็นแฟนกันได้เลยนะแต่มันอาจจะแบบคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศในช่วงเดือนเนี่ยธันวามกราเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์มีแต่ไพ่เดินทางต่างประเทศทั้งนั้นเลยแต่ตัวเองอ่ะมันเหมือนกับว่ามันบอกไม่ถูกว่าตัวเองจะมีความสุขหรือตัวเองจะไม่มีความสุขอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์เหมือนว้าวุ่นอ่ะเหมือนแบบ เหมือนมันสับสนนะเหมือนมันไม่รู้จะดีหรือจะไม่ดีทั้งที่รอบๆตัวมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เราเองกลับรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนที่บอกจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศแต่ใจกลับรู้สึกว่าไม่อยากไปเลยไปดีหรอหรือไม่ไปดีอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรเป็นอะไร <laughs> มันเป็นความสับสนนะแต่เราก็ไปดีไหมดีไปเที่ยวเถอะทำแบบมันจะปีใหม่แล้วก็ไปเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็เนี่ยใครที่รอคอยเรื่องการเปลี่ยนงานอะประมาณช่วงปลายปีก็คือช่วงธันวาสัก20เป็นต้นไปอย่างเงี้ยก็จะพอรู้อนาคตแนวโน้มของตัวเองแล้วว่าจะทำอะไรใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะเขาบอกว่าเนี่ยใครที่ทำธุรกิจกับอาหารเครื่องดื่มอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม <laughs> งง เขาบอกว่ามันก็จะไปด้วยได้ดีมันจะไปด้วยดีนะพวกงานธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือใครคิดที่จะซื้อบ้านจะเปลี่ยนบ้านจะย้ายบ้านจะย้ายเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นเนี่ย ในช่วงของจะเข้าที่ปลายเดือนธันวานี้เลยก็ได้หรือบางคนถือเคล็ดอยากจะเข้าหลังปีใหม่ได้ไหมอาจารย์ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าถามอาจารย์ว่าถ้าบ้านมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราสามารถย้ายของหรือทำอะไรเข้าไปรอก่อนได้เลยในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยมีโอกาสเนี่ย3วันดูมาเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยท่องเที่ยวหมดเลยท่องเที่ยวเดินทางย้ายบ้านย้ายงานมีโอกาสเป็นแม่คนก็มีนะใครที่แบบ ไม่คิดจะมีลูกก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นแม่คนหรือไม่ก็มีสัตว์เลี้ยงเอามาเลี้ยงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็ทุกอย่างกำลังจะค่อยๆดีขึ้นหรือใครที่คิดจะเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอาจารย์เชื่อว่าปีนี้มันอาจจะยังไม่ดีคนเกิดวันอาทิตย์นะแต่ว่าพอมันเริ่มอยู่ตัวหรือว่าบางทีทำธุรกิจตัวเดิมนี่แหละแต่ทำเลเดิมมันไม่ดีไงเราก็อย่าเพิ่งท้อเราลองเปลี่ยนทำเลดูก่อนไหมอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยจะเปลี่ยนทำเลก็ได้หรือว่าจะลองขายของออนไลน์ดูก็ได้คนวันอาทิตย์ก็สามารถกลับมาดีได้จากคนที่มันเคยซบเซามาอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันดวงเรามันยังไม่นิ่งมันไม่ใช่ไม่นิ่งดวงเรายังไม่ถึงที่สิ้นสุดหมายความว่ายังไม่ตายอ่ะมันยังมีโอกาสที่จะแบบว่าได้เติบโตได้เจริญงอกงามอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันผิดที่หรือเปล่าที่เราทำอยู่อ่ะงานที่เราทำอยู่มัน เหมือนที่เขาบอกขยันผิดที่มันก็ไม่รวยใช่ไหมเหมือนกันของที่เราขายอาจจะดีแล้วแต่ว่ามันผิดตลาดหรือเปล่ามันผิดที่มันผิดทางมันผิดอะไรหรือเปล่าลองเปลี่ยนแพลตฟอร์มดูไหมลองขยายอาณาเขตดูไหมลองไปลง TikTok ดูไหมหรือลองไปลงแพลตฟอร์มตัวไหนดีอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะดีขึ้นสิ่งที่เธอเขาบอกว่าสิ่งที่คุณจับอยู่มันดีแล้วเพียงแค่ว่ามันผิดทิศผิดทางหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมในส่วนของเรื่องของความรักก็ถือว่าดีเห็นไหมมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์มีผู้ชายมาขอแต่งงานมีเกณฑ์มีแบบว่ามีเกณฑ์ท้องมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่เห็นไหมเนี่ยวันอาทิตย์ก็ถือว่าไปได้ด้วยดีนะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีคืออะไรความคิดตัวเองวนเวียนอะจะไปไม่ไปจะอยู่ไม่อยู่จะยังไงแบบโอ้ยังไงตัวเองก็สับสนอยู่คนเดียวนะบางทีเราถามคนอื่นบ้างก็ได้นะถ้าคิดเองแล้วมันคิดไม่ออกอะปรึกษาคนในครอบครัวปรึกษาแฟนปรึกษาหมอดูก็ได้ปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้ใครก็ได้ที่พอจะรับฟังเราได้บางทีบางปัญหามันคิดไม่ออกจริงๆนะเข้าใจแต่ว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองแบบว่าวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆมันจะทำให้จิตใจมันไม่ปลอดโปร่งพอจิตใจไม่ปลอดโปร่งมันก็กระทบไปถึงร่างกายเนี่ยถามว่าร่างกายมีที่น่ากังวลบ้างคนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องอาหารการกินละกันระวังกินอะไรที่ผิดสำแดงระวังกินอะไรที่แบบว่าท้องไส้ปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอย่างเงี้ย เนี่ยนอกนั้นก็ดูจะไม่มีอะไรที่รุนแรงเท่าไหร่นะเนี่ยเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยมีโอกาสไม่มีอะไรที่ไม่ดีนะที่เห็นนะทุกอย่างมันจะดีหมดยกเว้นอะไรยกเว้นความเครียดของตัวเองความกังวลของตัวเองบางคนก็ทะเลาะกับแฟนงอนกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเชื่อเถอะเดี๋ยวเขาซื้อของมาให้เราก็หายเขาเอาใจหน่อยเดี๋ยวเราก็หายเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีอะไรและการงานการเงินการเงินไม่ขึ้นอีกแล้วนะแต่ว่าบอกแล้วว่าพองานดีเงินมันก็จะเข้ามาเองการเงินเนี่ยอาจจะได้รับการ support จากคนรอบข้าง เนี่ยพ่อแม่หุ้นส่วนเจ้านายโบนัสอะไรแบบนี้นะอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เขาบอกว่ามันจะได้ แล้วก็การงานจากการขายของคนที่ขายของกินอาหารเสริมอะไรเงี้ยหรือว่าพวก ของอุปโภคบริโภคเนี่ยจะไปได้ด้วยดีหรือพวกที่ทำเนี่ยบ้านพักที่อยู่อาศัยอสังหาที่ดินอะไรเงี้ยก็จะไปได้ด้วยดีเหมือนกัน สรุปก็คือไม่มีอะไรที่จะแย่นะนอกจากความกังวลของตัวเองนะที่อาจารย์เห็นนะแล้วก็เรื่องของ อีกเรื่องนึงนะเรื่องสุขภาพเขาบอกว่า ให้ระวังเรื่องของคนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ระวังเรื่องของการเจ็บข้อเท้าคนละเรื่องเลยเนาะเนี่ยสองอย่างนี้ก็ระวังเอาแล้วกันเนาะเดินเหินอะไรก็ให้ระวังแล้วกันระวังเจ็บตัวเจ็บช่วงข้อเท้าช่วงขาแล้วกันเนาะแล้วก็เนี่ยระวังเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าถึงบอกว่าให้หาคนคุยบ้างนะบางทีคุยคนเดียวก็เพี้ยนนะก็งงไม่รู้จะเป็นยังไงนะการงานการเงินความรักสุขภาพไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูความรักคนโสดวันอาทิตย์ซิเป็นยังไงบอกแล้วไงจะมีคู่เนี่ย วันอาทิตย์เนี่ย มีคู่แต่ว่า บางทีมันก็อยู่ที่ตัวเองด้วยนะ หมายถึงว่ามันไม่ถูกใจอ่ะหรือว่าพอคุยแล้วมันก็เราไม่ชอบเองอ่ะอยู่ที่เราเนี่ยแหละสเปคอาจจะเยอะหรือเปล่าลดสเปคลงมาหน่อยถ้าลดสเปคลงมาอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้เขาบอกว่าคนโสดก็จะมีบางคนที่จะ happy แต่ก็จะมีบางคนอีกที่ว่ารู้สึกว่าคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์อ่ะนิสัยมันไปด้วยกันไม่ได้ก็มีก็คุยกันได้แป๊บๆเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนคนคุยอีกแล้ว ก็บอกว่าอยู่ที่ตัวเองนะว่าจะเอาหรือไม่เอาบางทีเราก็ต้องลองเปลี่ยนทัศนคติเรานิดนึงแล้วกันมันไม่มีใครตรงสเปค 100% หรอกพูดจริงๆอะไรที่มันแบบนิดๆหน่อยๆเนาะเราก็มองข้ามไปบ้างอะไรเงี้ยเหมือนที่บอกพออายุเกิน 40-50 บางคนบอกเป็นผู้ชายก็พอแล้วค่ะนี่ก็เกินไป อันเนี้ยมันยังมีสิทธิ์เลือกอยู่แต่ว่าเราก็ปรับลดสเปคลงมาหน่อยหรือบางทีอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเช่น ผู้ชายต้องเลี้ยงข้าวตลอดหรือผู้ชายต้องมาหาเราอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะปรับ mindset เราตรงนี้นิดนึงว่าเราไปหาเขาบ้างก็ได้เจอครึ่งทางหรือว่าแชร์ค่าอาหารกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูใจเราเหมือนกันเราก็ดูใจเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยเราอยากได้สังคมที่เท่าเทียมใช่ปะแต่บางทีเรากลับรู้สึกว่าทำไมผู้ชายไม่จ่ายล่ะทำไมผู้ชายไม่เสียสละอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ลองดูซิว่าเอ้ยมันคนละครึ่งครึ่งได้ไหมเนาะเพื่อความสบายใจ คนมีคู่เขาบอกว่าอย่าเอาปัญหานอกบ้านเข้ามาเป็นปัญหาในบ้านนะเช่นเอาเรื่องของญาติพี่น้องเอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาให้ทะเลาะกันเนี่ยเขาบอกแหมคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะจะไม่ได้ทะเลาะกันด้วยเรื่องของตัวเองจะทะเลาะกันด้วยของปัญหาครอบครัวปัญหาเพื่อนฝูงปัญหาทางบ้านมากกว่าซึ่งอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยมีอะไรก็ค่อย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 คุยกันเนอะ <laughs> อ่ะมาดูซิวันอาทิตย์จะบูชาอะไรดีจะไหว้อะไรดีเพื่อส่งท้ายปีรับแต่สิ่งเฮงๆเข้ามาลิ้นพันกันแล้วเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์ระวังปวดท้องอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์ก็เขาบอกว่าให้ไปไม่มีอะไรมากเลยก็คือเข้าวัดหมายความว่าทำสังฆทานไหว้พระสวดมนต์ธรรมดานี่แหละขอพรขอให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างนี้เนาะก็แต่ว่าอยากให้ไปวัดที่เราเคยไปอยู่แล้วไปเป็นประจำหรือว่าครอบครัวเราไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าพยายามไปเสาะหาวัดแปลกๆหรือวัดใหม่ๆหรืออะไรอย่างงี้เลยเนาะเอาวัดที่ครอบครัวเรานับถือเขาบอกอย่างเงี้ยเอาวัดที่เราเคยไปวัดที่ครอบครัวเรานับถือเนี่ยพ่อแก่ขึ้นอีกแล้วเนี่ยหรือใครที่ไหว้บรมครูพ่อแก่หรือ408อะไรเงี้ยก็สามารถไหว้ได้ขอพรท่านเนี่ยว่าจะหมดปีแล้วเนี่ยขอให้ปู่ฤาษีเนี่ยถ้าศึกษาจริงๆอะเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้ศึกษาหรอก <laughs> หมายถึงว่าถ้าศึกษาจริงๆอะท่านจะเป็นแบบบรมครูในหลายๆเรื่องเลยนะวิชานาฏศิลป์เป็นบรมครูในเรื่องของตำรับยาอะไรหลายๆอย่างก็คือจะมีปู่ฤาษีที่บอก108จริงๆก็คือมันมีมากกว่า108อีกนะแต่เขาแบบ108อะก็คือมันมีเยอะแยะมากมายก็คือเราเรียนอะไรแล้วกันเราเรียนทางด้านไหนเราศึกษาทางด้านไหนเราก็ไหว้ปู่ฤาษีทางด้านนั้นหรือเราไม่รู้จะไหว้อะไรก็เอาง่ายๆในปู่ฤาษีนารอดอย่างเงี้ยเราก็ไหว้ได้เพราะว่าค่อนข้างจะรู้จักกันทั่วไปอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยก็ขอพรท่านเนี่ยขอให้ท่านมา ประสิทธิ์ประสาทวิชาหรือใครที่จะเริ่มทำอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเช่นบางคนจะไปนวดเป็นหมอนวดก็ไปไหว้ปู่ฤาษีชีวกชีวกะอะไรอย่างเงี้ยก็ไหว้ได้หรือว่าเนี่ยบอกแล้วว่าใครจะศึกษาด้านไหนหนูก็อธิษฐานหรือเราก็อธิษฐานถึงปู่ฤาษี108อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วทุกอย่างก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีใครที่อยากจะเรียนต่ออยากจะศึกษาต่ออย่างเงี้ยก็ขอพรกับท่านได้เนี่ยก็มีไปทำบุญที่วัดเนาะแล้วก็ถวายสังฆทานขอพรกับพระนี่แหละแล้วก็ไหว้ปู่ฤาษีเนี่ยแล้วทุกอย่างจะกลับร้ายกลายไปเป็นดีหนักไปเป็นเบาอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์นะก็ปีนี้ก็เดือนธันวานี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้วอาจารย์ก็หวังว่าคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะสดใสขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเนาะก็คือปี 2566 ทั้งหมดเนี่ยทุกทั้งหมดก็ขอให้ส่งเก็บไว้แต่ปีนี้เนาะเราก็เปิดจิตเปิดใจให้กว้างรอรับสิ่งใหม่ๆปี 2567 ขอให้เป็นปีที่ดีปีที่เป็นมงคลนะก็ขอให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างสวยงามและกันเป็นกำลังใจให้วันอาทิตย์นะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจ้ะ
ใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณี